ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ่าวต่อลูกอีสานกินได้กะส่ำท่ออิ่ม channel นะครับผมกับมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายครับมีเมนูนะครับเมนูก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อเมนูก็เป็นเมนูตำแตงใส่กุ้งสดนะครับตำแตงใส่กุ้งสดต้องขออนุญาตบังไว้เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็นนะครับแต่มื้อนี้ก็ได้เมนูก็ได้อ่าผักมากินกับก็มีหยังล่ะมีบักเขือนะครับบักเขือนะครับบักเขือแล้วก็ผักกันจองแล้วก็ผักบุ้งเช่นเคยครับกับผักขานะครับแล้วก็แคบหมูมื้อนี้บ่ได้ขนมเส้นมาเด้อพี่น้องเออมื้อนี้บ่ได้ขนมเส้นมาครับเอ้าบ่ลายใหญ่ห้างครับบ่ไม่ก็คือไม่กินแซ่บคือเก่าล่ะครับแต่เบิ่งหน้าโอ้กุ้งนะ มื้อนี้ได้ไปตลาดได้กุ้งโตก็พอกินนี่แหละพี่น้องเออแต่ก็โอเคอยู่ครับเลยมันได้มาตำใส่กับแตงนะครับ อืมอืม อืมในการเนาะ อืม คือเก่าครับรสชาติเดิม เสียอย่างเดียวคือบ่ได้ขนมเส้นมากินนำนะครับลืม <laughs> เด้อขนมเส้นเขาเด้อต้องมีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเด้อ อืมนะครับคำแรกแหกมันครับ ก็เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าเช่นเคยครับ จวดจัดปัดบึมครับพี่น้อง อือหือ อืม มันจะเบิดตอนนั้นแล้ว อืม หลังจาก มันฝนตกแล้วใหม่ๆเนาะ ฝนตกแล้วใหม่ๆกะ เรื่องอะไร ยังวะ ฝนตกแล้วใหม่ๆอ่ะ บรรยากาศจะได้ ครับ เสียงกบเสียงเขียดกับห้อง อืมแล้วห้องนะครับต่างเสียงหน้าหน่อยเต็มอยู่เนี่ยแหละพี่น้องอืม ก็ห้องไปตามนี้นี่ก็ฟ้าก็ห้องลืมลำลืมลำอยู่ด้วยครับเนี่ย ยังมาตั้งแต่นี้นะเอ้าบ่เสียเป็นการเสียเวลาครับผม อืม คือเก่าครับอืม แซ่บคือเก่าอืม อืม เอาเนื้อกับหุงมาห่อนๆ ครับ กินเฮากินได้กับซ้ำทออิ่มนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ กินไรก็นี่ก็ทุ่งพุ่งแตกตายตอนนั้นแล้ว อืม อืมโอ้อืม ได้การเลย อืม อืมอืม อืมครับ อืม มื้อใดก็ถามหาได้แต่บักเขือเทศบักเขือเทศเนาะ มื้อใดก็ถามหาแต่บักเขือเทศมื้อนี้ได้บักเขือเทศอยู่ตลาดมาพี่น้อง อืมได้บักเขือเทศอยู่ตลาดมา ถามหาตั้งแต่บักเขือเทศไร ได้มาเลยบัดนี้ อืม นะครับ เขาบอกว่ากินมะเขือเทศผิวพรรณดีๆครับอืมหน้าตาก็คือ สดชื่นแจ่มใสอะไรต่างๆละอืม อันนี้ตามเขาวิจัยมานะครับอืม วางสั่นละ มื้อนี้ลูกน้องกันหลบฝนครับมื้อนี้ ลูกน้องหลบฝนแล้ว ออกบ่ได้ <laughs> บ่กล้าออก อือหือ จำเบาเช่นเคยครับ เต็มคาราเบลคือเอา อืม อืม แบบกับแคบหมู อืม กินแคบหมูดีปานนี้แคบหมูต้องเข้าเลยเด้อเนี่ย <laughs> สปอนเซอร์ อืม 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 ว่างจะไปส่งการบ้านพี่มาร์กนะครับ <laughs> อืมนี่พี่น้อง มะเขือหน่วยใหญ่ๆแซ่บๆเห็นปะ เขือหน่วยใหญ่ๆแซ่บๆ อือหือ บ่ต้องมีหยังหลายความนะครับ บ่ต้องมีหยังมากมาย กินได้ก็ทออิ่มเนาะ อืม ตำแตงใส่กุ้งสดนะครับ เมนูนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ได้พี่น้อง เข้ากันดีอยู่ ตำแตงใส่กุ้งสด ว่ารายการเลย อืม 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 ใส่กัน มะเขือเทศเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น signature นะครับเป็น signature ที่กินแล้วบ่เบื่อจักเทื่อนะครับ สำหรับคนมักหรือว่าก็ สำหรับคนมักหรือว่าสำหรับคนบ่มักก็บ่รู้จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อืม กัดบุย <laughs> ได้การอยู่ อืม ครับสวัสดีครับท้ายสุดและสุดท้ายนี่ก็ฝากติดตาม เอ่อเพจ บ่าวต่อลูกอีสานกินได้กะท่ออิ่ม channel นำในเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นเพจต่างขึ้นมาใหม่นะครับก็ กินได้กะซ้ำอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ตำแตงกุ้งสดนะครับมา สู่พี่สู่น้องสู่พี่ต่อน้องนะครับหลังจากที่นะฮะเมื่อวานกับฝนตกมื้อนี้กับฝนตกนะครับก็ยังแต่บ่ได้ท่านได้ได้เมนูอีสานบ้านเฮาแบบ เต็มแม็กเต็มเมื่อยเท่าใดนะครับมาฝากพี่ฝากน้องก็มื้อนี้ก็ แซ่บๆนะครับผู้ใดอยู่ทางใดก็พี่น้องเบิ่งจบแล้วก็ ฝาก ในเด้อครับเด้ออยู่แห่งหนตำบลใดผู้บ่าวผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วทางใดก็นะฝากคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้เด้อครับเด้ออยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดอยู่ ทางใดเหนือใต้ออกตกนะครับทักทายกันได้พูดคุยกับบ่าวต่อบ่าวต่อลูกอีสานกินได้ กระซ้ำถ่ออิ่มนะครับได้นะครับผมก็ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคำบอกคำจาที่พี่น้องทักทายมากันแล้วกันนะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอฝากไว้เอ่อส่ำนี้กันแล้วกันนะครับผมพี่น้องของไปเฮาสู่ทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ดีมีสุขแล้วก็ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีลาที่มื้อนี้ลาก่อนสวัสดีครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย ไปกัน